เพราะมันมหึมาที่สุดในโลก ก็อดซิลล่าตัวนี้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า เมตร ยาวทั้งตัว สามร้อยสามสิบสาม เมตร และหนักถึง เก้าหมื่นสองพัน ตัน พลังทำลายล้างคาดไม่ถึง ในปากที่แน่นไปด้วยฟันนับร้อยๆซี่ซ่อนลมหายใจแห่งปรมาณูที่โลกต้องสะพรึง ทุ่มทุนสร้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น โดยสตูดิโอโตโฮต้นกำเนิด King of Monsters มากกว่า หก ทศวรรษ นักแสดงมาเต็ม คับคุณภาพด้วยทัพนักแสดงหลักถึง สามร้อยยี่สิบแปด คน และเอ็กซ์ตร้าอีกนับพัน คุมบังเหียนด้วย animator เทพ มาฮิโร่ มาเอดะ ผู้ดีไซน์ก็อดซิลล่าเคยร่วมงานหนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์มาแล้วใน Mad Max Fury Road Kill Bill ภาคหนึ่ง และสตูดิโอแอนิเมชันดังของญี่ปุ่น สตูดิโอจิบริ จนสร้างปรากฏการณ์คลั่ง ทุกพื้นที่ของญี่ปุ่นล้วนทะลักถลนด้วยกระแส fever ของก็อดซิลล่าภาคนี้ ยึดบัลลังก์แชมป์ ขึ้นอันดับหนึ่งถล่มบ็อกซ์ออฟฟิศที่ญี่ปุ่นถึงสองสัปดาห์ซ้อน และสุดท้ายนักวิจารณ์ฟันธง นี่คือการปฏิวัติโฉมหน้าก็อดซิลล่าและถูกยกให้เป็นก็อดซิลล่าระดับ masterpiece ที่ดีที่สุดอีกด้วย นี่คือเหตุผลที่ทั้งโลกต้องจับตาก็อดซิลล่าภาคนี้ แปด กันยายนนี้เผชิญหน้าราชาแห่งสัตว์ประหลาดพร้อมกันใน